คลิปนี้ก็พากันมาผจญภัยที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เขตจังหวัดปทุมสามโคกนะลงเรือตั้งแต่6 โมงก็ยังไม่สว่างดีครับ ก็ตามมาดูผลงานกันครับว่า จะสมหวังหรือผิดหวังอย่างไรครับ ตามมาชมกันเลยครับ
เป็นกระดี่เนาะ ตีลงหน้าดินเลยหรือว่า
ก็ยกมาเรื่อยเลยครับตีลงไปแล้วปล่อยพักหนึ่งแล้วก็ยกมาไม่ต้องติดหน้าดิน โอ้
สู้ๆไงแล้วไอโดก็ชอบมากินไง
อ่ะใช่
แถวนี้หรือเปล่า
ต้นไม้ นะให้ดูโปน้อย ตกไม่โดน ชอบมากัดหางไซส์ขนาดนี้แม่งกัดขาดครึ่งไม่ปลาขาวก็ปลา ไอเนี่ย พอจะออกมาตกขี้เกียจออกกุ้ง เมื่อวานนึงที่ แฟนออกมาตก พอตกปั๊บเนี่ยเข้าได้2 โล 7เอาเรือเขาออกมาตกได้6 ตัว ไปเขาได้เดือนหมดเอาสุดได้เดือนมีได้เดือนเหลืออยู่หน่อยบอกไม่เอานี่ไปตกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขุดใหม่ ไม่โดน
เงี้ยงเดียว
ติดหลุดไปแล้วมันเกี่ยว
อ๋อ
ใหญ่
กินตอนโรยอ่ะไอ้สูบ
อ่ะตอนเลย
หรือเปล่า
เทโพ
น่าจะไอ้
ตั้งคันไว้ตั้งคัน
สวิงอะ
ไอ้สูบ
ประตูปะ เรือเทโพ แก๊งเขาเลยอ่ะ ปลาเป็นปลา
ลองกระโดดถูก
อื้อหือ แน่นๆมันกัดของมันมันไม่กัดของเรา
กัดไม่โดนหรอ
<laughs> ไม่โดนเอ้าสองทีไม่โดน ไม่แม่นเลย
อากาศมันอย่างนี้มันไม่จริงมันต้องตามเอาจนได้ มันอยู่ใต้ผักอะตีให้เราล้อผักไป เดี๋ยวพอน้ำมันไหลที่เดียวมันจะกัด น้ำมันเตย
อื้อหือ
โดน
อ้าวหลุด
ฮะอยู่
เฮ้ยอยู่นี่หว่าเข้าผัก ถ่ายไว้ปะ กูเพิ่งถ่าย
ตามไปเลย
อุ้ยใหญ่เว้ย
สวิงสวิง
ตัวอยู่นี่
อากาศดีๆตอนตีตอนเช้าโดย
เต็มคำเต็มคำ
6-7 ขีด หนักเลยนะ โอ้เวลาเลย
เนี่ยเคาะตีไปหน้าเคาะเข้ามาก็ได้มันอยู่ปลายแหลมผัก
มันก็ต้องอยู่เนี่ยอยู่นอกผักเนี่ย
ใช่ ส่งตลาดเลย
เป็นพวก micro jig เหรอหรือว่า jig ใหญ่เลย
อะไรครับ
เหยื่อ jig ใหญ่เลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับปลาดุกเนี่ยครับจะตกตุ้ม
อ๋อปลาดุกแต่มันย่อนได้รูเลย
ใช่ครับ
อือหือ
อ๋อนึกว่าเป็นเหยื่อ jig เขาจอดถูกที่ย่อนใส่ปากเลย
ก็กระแทกจะใช้อย่างเงี้ยก็เป็นตุ้มอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
อือหือ
ลงไปแล้วก็ กระแทกกระแทกกระแทก ไม่ได้ใช้เบรกครั้งใช้มือครับ
อ๋อใช้มือ
แบบนั้นจะนิ่งกว่ามันกินแล้วไม่ค่อยเข้าต่อสายใหญ่สายไนล่อนเลย
สายใหญ่ดึงเลย มันไม่ต้องให้มันพาไปไหน
ใช่ครับ กินปุ๊บแล้วมันกระแทกเลย
อื้อหือ ไม่โดน อะไรของมันวะ โอ้ย อะไรของมัน
ไม่โดน
นี่ไงเรา นี่ไงเรา โอ้ย เหี้ย ยังเสือกบ้วนออกมาได้ ปลาบอกคุณรู้จักทุกอย่างเลยครับ
เหยื่อไม่ถูกเลย ไปอย่างแล้วน้ำตายน้ำมันเย็นไม่ ขึ้นไล่ลูกปลา
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ก็มันไล่อยู่เมื่อกี้นะ มันไล่อยู่อย่างนั้นพอดี
ตัวใหญ่
อุ้ย
ปลาแป๊บ
ปลาแมว
ปลาแมว
อุ้ย
โดนเลย
นึกว่าอะไร
รู้จัก ผมจะโผล่ก็หายปุ๊บ
ดูฟันซะก่อน
โอ้โห ปล่อย
อุ้ย ว้ายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้
เกล็ดหลุด
ปะก้อน
แบตมันแห้งอู้อีฟู
อืม
มาตรงนี้มาใกล้ๆเลยนะ
สุดน้ำมันนิ่ง
นี่
โหถ้าอากาศไม่เปลี่ยนวันนี้ตอนเช้าก็บานแล้วเทโพ ขึ้นอย่างนั้นยังไงก็กัด
นู่นแหละกุมภานู่นแหละถึงจะหายหนาว
นั่นแหละผมยังกลัวไม่หายกลัว
หรือเผลอๆยาวไปยังกลางกุมภา
ใช่ครับกลัวไม่หายด้วย
เออเขาว่ามันจะยันกลางกุมภา
กินต้มนี่แหละสายเส้น
กระชาก
สายใหญ่ไม่กระชากเข้ารูก็เจอกระลอนผูกไว้งั้นน่ะมันติดแล้วมันติดเลยเบ็ด10
อ๋อ
โอ
เบ็ดตัวเดียวด้วยนะมันก็ไม่รู้จะไปเกาะกับอะไร
ใช่เบ็ด 10 โอ้ก็กินยังไงก็ติด ปลาดุกตัวข้อมือมันอมมิดนะ
ถึงเวลาเหนื่อยก็ออกมาเอง
ใช่ครับเข้ารูก็กระลอนผูกเลย นั่งรอนอนรอ มันต้องออกอยู่แล้วแล้วเบ็ด10 โอไม่นี่อยู่แล้ว
ไม่มีการลา
โอ้เชือกเข้าก็เชือกเข้าเบลเลอร์ คิด นอกจากติดหมิ่นนะจะหลุดนะ แต่ส่วนมากก็ไม่หมิ่นหรอกครับ
ไม่มีลงมุมปากมั่งอะไรมั่ง
ใช่ครับปลาดุกตัวเบลเลอร์มันกิน ยังงงอยู่ผมมันกินมันดูดเข้าหมดเลย
อืม
กินนี่ปุ๊บ
มันสูบเข้าไปเลย
ใช่ครับ ดูโอ้โหกินมันกินง่ายพอมายกอย่างเนี้ยผมตีอย่าฟอร์มอยู่ยกขึ้นยกลงแม่ง พอมันกินปุ๊บพอเบ็ดผูกไว้กับน่องเนี้ย ปล่อยสายนี่ปุ๊บแม่งดึงเรือเอียง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดึงเรือเอียงบื้อ เรียบร้อย
อ๋อเรารู้ว่าโดนแน่เราก็ผูก
ผูกเขาผูกไว้อยู่แล้วไงครับผูกขาตลอดแหละถ้าผูกมือมันวิ่งออก
เลยไง อ๋อ
เขาต้องผูกอยู่แล้วพวกผูกตกยงตกเงี้ย
มันเหมือนเป็น มันเป็น safety ในตัว
ใช่ ถ้าดึงล้างมือแหก มือคอยแค่ยกแค่นี้แหละพออันนี้ปุ๊บพอผูกไว้ก็ผูกเล็กอ่ะอย่างที่ผมผูกไว้อย่างนั้นแหละ
อ่า
ก็ผูกเบ็ดอยู่อย่างนั้นแหละ เวลากินก็ปล่อย กระชากไปในหัวเรือมึกบึกบึกบึก
เอาให้เรือเอียงไป
โอ้โหผมเคยตกอยู่มันเข้ารูเรือยิ่งกว่าทิ้งสมออีก อยู่สวนน้ำอยู่งั้นอ่ะ
ช่ำๆเลยจ้า โอ้โห สุกสนิทครับกระสูบเจ้าพระยา ปลาหน้านี้มันนะครับ ไม่ต้องคุยเลยมันแน่นอนปลาหน้าน้ำลด ตัววาย กินปลาต้องเปื้อนมือหน่อยครับ เนื้อหวานครับกระสูบเจ้าพระยา เนื้อหวานเจี๊ยบเนี่ย ซ่อมจิ้มมาหนึ่งคำนะ ก็เอาตัววายออก3อันนะ ทีนี้ก็จะเป็นเนื้อล้วนๆ แหลมเลย มันมาก เนื้อมันมากอ่ะซ่อมจิ้มมาหนึ่งคำ เอาตัววายออก1 2เนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรนะครับถ้าคนรักจะกินปลา นี่ อันแหลมเลยอีกแล้ว สรุปว่ามี3อัน <coughs> ส่วนตรงท้องนะครับ ถ้าคนกินปลารู้ก็จะรู้ว่าท้องมันจะเป็นก้างยาวเป็นซี่โครง มันก็จะหยิบออกง่ายหน่อย แหลมอีกแล้ว